สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับไอซ์แม็กกูดคาค่ะ วันนี้นะคะน้องไอซ์ยืนอยู่หน้าเต็นท์นะคะ บรรยากาศก็ แดดร้อนนิดนึงนะคะจังหวัดกำแพงเพชรเรานะคะ อันนี้จะพามาชมนะคะเจ้าโตโยต้านะคะ YARIS ATIV คันนี้นะคะ เป็นสีบรอนเทานะคะเขาเรียกอะไรนะบรอนเทาดำนะคะ สีสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะให้ดูภายในนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นปี 2017 นะคะ สภาพนะคะใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็รับประกันด้วยนะคะ ว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ความเดิมนะคะของรอบๆคันนะคะ ไฟท้ายนะคะนี่ YARIS ATIV ชัดเจนนะคะ แบรนด์โตโยต้าตัวนี้จะเป็นตัว E นะคะลูกค้า หากลูกค้าสนใจนะคะ อยากจะออกรถกับไอซ์นะคะ เต็นท์แม็กกุคาจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ รถสวยรับประกันนะคะ แล้วก็ดูแลหลังการขายนะคะ อย่างดีเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็ออกรถกับเราได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ยินดีให้คำปรึกษา ขอแค่โทรมานะคะ โทรมาหาไอซ์ได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวไอซ์จะพามานั่งนะคะ ภายในของเจ้า TOYOTA YARIS ATIV คันนี้นะคะ กว้างกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็เห็นไหมนะคะ การใช้งานนะคะ น้อยมากๆเลยนะคะ สภาพยังใหม่อยู่เลยเนาะ ตัวนี้มีmultifunction นะคะ แล้วก็มีตรงด้านนะคะ วิทยุนะคะ ตัวนี้ก็สามารถบลูทูธได้เสียบ AUX ได้นะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เนาะ นี่เราพามาดูกันหน้านะคะ หน้าเครื่องกันบ้างเนาะ อันนี้จะเป็นฝากระโปรงนะคะ ที่เดิมๆเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าแบรนด์โตโยต้ายังอยู่นะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ คงสภาพความเดิมมากๆนะคะ รับประกันว่ารถเราไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น mark นะคะที่มีความเดิมมากๆเลยนะคะ ลูกค้าคะบอกไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเอารถกับเรานะคะ แบตเตอรี่ถ้ามีเก่านะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ ส่วนยางถ้ายางเก่าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เราทำให้ลูกค้าพร้อมใช้งานโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเลย และสำคัญนะคะ ภาษีเรามีให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เอารถกับเราไม่ต้องไปต่อภาษีนะคะสำหรับปีแรก พร้อมนะคะจัดสัญญาฟรีค่าจัดนะคะฟรีค่าโอนนะคะ ถ้าตกลงกันที่ฟรีดาวน์ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาทนะคะ บอกไว้เลยนะ กับแม็กกูดคากำแพงเพชรนะคะ เป็นเต็นท์เกรด A คุณภาพนะคะ แล้วก็รับประกันไฟแนนซ์นะคะ เป็น dealer นะคะเกรด A เลยไฟแนนซ์ก็คือจะจัดได้ง่ายมากๆนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เข้ามาชมรถหรือจะให้ไอซ์นะคะวิดีโอคอลคุยนะคะ ชมรถแบบนี้ก็ได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจก็โทรมาหาเบอร์ไอซ์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ